ครับ บรรยากาศยามเช้า
ครับสำหรับ EP2 นี้เราก็อยู่กันบนยอดผาตัดนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะลงกันแต่เช้า
ไม่เห็นอะไรเลยต้องรอสายๆไง ก็ลงไม่ได้อยู่ดีเดี๋ยวหมอกก็ลง โอ้สดชื่นมาก ระวังลูกตก ตอนนี้ยังมองไม่เห็นอะไรเลย หลับสบายไหม
มาพี่ กาแฟ
ครับผม
อันนี้เนื่องจากเมื่อคืนฝนตกหนัก
<laughs> มองไม่เห็นอะไรเลย
3 ชั่วโมง ก็ทำให้ตอนเช้าหมอกฟุ้งครับ ก็พอจะเดาได้เลยว่าการลงวันนี้คือหนังชีวิตแน่นอน
นี่ไงถามบอกพี่เปิ้ลแล้วพี่เปิ้ลดูเลยดิแวบๆมาแล้ว บอกพี่เปิ้ล
โอ้น้ำเพียบเลย
แวบมาแล้ว
ตอนแรกนึกว่านี่จะหักไปแล้วขี้เกียจลงมาหนาว
สำหรับบนยอดผาตัดนะครับ ก็จะเป็นทุ่งหญ้าเขียวขจีแบบนี้เลยครับ แต่ก็จะไม่มีห้องน้ำนะครับ ก็อาจจะต้องเข้าไปในป่า
น้ำจากธรรมชาติ
นี่ยกโถไปด้วย
นี่ครับ บ้านนี้ครับชงกาแฟในรถ เปิดท้ายชงกาแฟ เจอแล้วเครื่องบด
ไม่ยังไม่เจอ
ปัญหาคือ ถ้าปวดท้องจะทำยังไงวะเนี่ย <laughs> ตอนเช้าปกติต้องนั่งกันเนี่ย <laughs> เข้าป่าอย่างเดียว
เมื่อกี้ยังโกนอยู่เลย
<laughs> เกี้ยังกลอยู่เลย <laughs> นอนกี่โมงลูกพี่ นี่ครับ รถอะไรนะ power box เคลื่อนที่ <laughs> เหลือๆเลย แหล่งพลังงานของเรา
ยังไงพี่นอนหลับกันโอเคไหม
ลงกันประมาณกี่โมงพี่ รอหมอกจางนะ10 โมงมาดู <laughs> 10 โมงจะได้ลงหรือเปล่า <laughs> โอเค เดี๋ยวลงก็เราก็ดูกันต่อครับ จะบาดเจ็บอีกกี่คัน
นักรบมันต้องมีบาดแผล โอ๊ยเหี้ยคอเคล็ด
กินขนมอะไรอ่ะ ไปกินขนมพี่ ดูมันขึ้นมาเห็นเขากินขนมบอกขอหน่อย ขออันนึง ขอขนมอันนึง
ขอพี่ต้อมเหรอ
ขออันนึง ขอบคุณครับด้วย
อ่ะไปแบ่งน้องกินเอาไปเลยถือไปเลย
ไม่ลืม
ขอบคุณครับยัง มึงนี่มึงยังจะกินขนมอีก กินขนมมากกินขนมมาก อร่อยไหม
พี่ตั้มสบายเลย นั่งข้างน้ำเลยมีชักโครกส่วนตัวด้วย โอ้มีนั่งยองพกนั่งยองมาด้วยดูเนี่ย
อันนี้ก็ อยู่บนยอดผาตัดนะครับ แต่ว่ามองไม่เห็นวิวอะไรเลย เพราะว่าหมอกมันลงเยอะ ใช่ไหมก้า หมอกมันลงเยอะใช่ไหม หมอกลงเยอะใช่ไหม ใช่ เดี๋ยวเรากำลังจะลงกันแล้วครับ9 โมง หมอกยังไม่หายเลย ข้างล่างจริงมันเป็นวิวเมืองแต่มองไม่เห็น จะถ่ายไว้แล้วล่ะเมื่อคืน โอเคเอาขยะอะไรขึ้นมาก็ เอาลงด้วยนะครับ เต็มเลยเนี่ย มองไม่เห็นแต่จริงๆอ่ะข้างล่างเป็นวิวเมือง อากาศดีแล้วก็ไม่มีกลุ่มไหนเลย มีกลุ่มเรากลุ่มเดียว บนยอด แต่ไม่แนะนำให้มาคนเดียวนะ มาคนเดียวนี่ขึ้นไม่ถึงแน่นอน ยากอ่ะ ถ้าขึ้นถึงก็ถือว่าแบบ รถสุดมากแล้วเก่งมาก เพราะว่าลากกันมาตลอดทางเลยแต่ละครั้ง ขนาดโปโปเนี่ย โอเค อ้าว รถคุณนำชัยเป็นไงนะฮะ เอาอะไรอีกแล้วเราอ่ะเอาอะไร
ชนต้นไม้อยู่นั่นแหละ
เช็ค
เกี่ยวหรือเปล่า
อีกอย่างหนึ่งที่อยากให้เตรียมไว้คืออุปกรณ์ในการซ่อม service ครับผม สำคัญมากสำหรับทริปนี้ถ้าหากไม่มีนี่ หนังชีวิตเลยครับ
อะไรถ้าไม่ได้พี่ยำชัยขึ้นมาไม่ได้นะ ไม่ได้พี่ตั้มอ่ะ
แล้วจะปิงหน้าด้วยสัตว์ลอยอย่างยาก
ถ้าไม่ได้พี่นำชัยรถไม่พังขนาดนี้
ยืดเยอะ
ดูหลังด้วยนะหลุดต้นไม้วะนะ
ดูต้นไม้ลงเขาไว้นะบอกคนเดียวใส่เกียร์ไว้ดิตั้มใส่เกียร์เลย
มีหิน
มีหินอยู่ อ๋อมีหินอยู่ข้างนึง
ทำอะไรอ่ะ ถอดล้อเหรอ
มันอยากถึงเร็วๆไม่เหรอตามมันก็ปล่อยรถไหล
ลอยแล้วพี่ลอยแล้ว
สไลด์เอาล้อ เอาเป็นแผ่นสกีลงไปบ้าง
ก็หลังจากเตรียมตัวกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็เริ่ม เตรียมตัวลงจากยอดผาตัดกันเวลาประมาณ 9 โมงครับผม
โอเคเก็บเรียบร้อยกันแล้วเตรียมลง พร้อม
ก็ขึ้นมารอบนี้อดชมวิวเลย อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นหน้าฝนด้วยครับทำให้ หมอกค่อนข้างฟุ้ง เพราะว่าเมื่อคืนฝนตกหนักครับผม ขณะนี้เป็นเวลา 9 โมงแล้วก็จะสังเกตเห็นวิวสองข้างทางว่า หมอกหนาฟุ้งเลยครับผมก็บรรยากาศดีมากเลยครับ
เขาก็บอกว่าคนเยอะเหมือนกัน เขาบอกว่า ขับเราอย่างเดียวดูก็รถ ก็ไปมันผ่านรถแบบ ดีเลย แบบว่าถ้ารถ มาก
แค่ขับได้ก็โอเคแล้ว ข้างในก็น่าจะดีอยู่
จุดนี้จะเป็นเนินที่ชันมาก ถ้าเป็นหน้าฝนผมไม่แนะนำให้ขับลงไปแบบนี้นะครับ เพราะจะเกิดอันตรายได้ ความผิดพลาดนี้ก็คือผมเปิดวอช่องผิด พอวอลงไปถามว่าลงได้เลยไหม ไม่มีคำตอบ ก็เลยคิดว่าลงได้เลย ทำให้เกิดเหตุการณ์นี้ครับ
เดี๋ยวมันไม่กระจายลงเราไม่ตะกุยเราแค่ปล่อยมันลงไปเรื่อยๆ ทริปนี้ไปได้ นะโม ระวังโดน
อันนี้เราจะไม่สามารถควบคุมรถได้เลยนะครับ
เบาเบา
เพราะว่าล้อลื่นมาก เบรกล้อตายยังไงก็ควบคุมไม่ได้ ตรงจุดนี้ระวังไว้ด้วยนะครับช่วงหน้าฝนนี่
เบาไม่ได้ละรถมันไหล เบาอะไร
ก็เบรกบ้างสิเบรกบ้าง
มันเบรกกดเนี่ยกดจมเลย
โอ้
ก็บอกว่ารถมันไหล
อยากกลับบ้านเลย
เบรกได้ที่ไหนล่ะ
ไม่ลูกมันแค่นี้เฉย เจ็บปะลูก ไม่กลัวไม่ต้องกลัวถึงแล้วลงมาแล้วลงแล้ว
เนินนี้เป็นเนิน VIP นะครับ ก็ชันมากชันระดับ 45 องศาเลย ทีนี้วิธีการลงไปนะครับก็คือเราต้องให้คันที่มีวินหน้า ห้อย คันที่ลงไปทีละคันครับผมเพื่อป้องกันรถไหลครับ ค่อยๆปล่อยวินลงไปนะครับ อย่าลงไปด้วยตัวเองเด็ดขาดอันตรายมาก
เอาสลิงห้อยท้ายนะครับ เอาวินห้อยท้าย เพราะว่าคันนี้
อันนี้ผมก็ เอาวินหน้าผูกกับท้ายจิ๊บนะครับ แล้วก็ค่อยๆหย่อนลงไปเรื่อยๆครับผม ค่อยๆปล่อยลงไปจนกว่าแบบ ความชันจะลดลงแล้วค่อยให้รถขับกันไปเอง ซึ่งก็จะมีอีกคันหนึ่งที่ดึงข้างหลังผมไว้ด้วยนะครับไม่งั้นจะไหลตามกันไปหมดเลย
พอพี่พอไปไหลไปไหลไปเรื่อยไหลไปไหลไปค่อยๆไหลไปไหลไป
ตอนนี้ขาลง หนักหน่อยเพราะว่าฝนตกหนัก
ค่อยๆค่อยๆไหลไป ไปไหลไป ไหลไปเรื่อยไหลไป
เดี๋ยวเราจะ
ไหลไปไหลไป
ผูกวินแล้วก็
ไหลไปไหลไป ไหลไปไหลไป ไหลไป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 เรื่อย
พี่เอ
เอาพี่หนึ่งเดียวพี่หนึ่ง เดียวพี่หนึ่งเนี่ยปล่อยวินออกปล่อยไปไปเลยไปเลยไหลไปเรื่อยไหลไป ปล่อยยาวเลยพี่ ปล่อยไหลไปไหลไปไหลไป ไหลไปไหลไปไหลไปเลยไหลไปเลยไหลไปไหลไป ไหลไป ไหลไปไหลไปไหลไป ไหลไป
ตอนนี้ ปล่อยน้องจิ๊บกำลังลงมาแล้วนะจ๊ะ มาแล้วมาแล้วเสียวอะ
คือหลังจากทริปนี้นี่ น่าติดวินหลังเพิ่มเลย เพราะว่าบางครั้งเรา ลงแบบเนี้ย ถ้ารถคันหลังเราไม่มีวินเราก็ลงไม่ได้นะครับ ต้องวินกับต้นไม้แล้วค่อยๆหย่อนตัวลงไป
นี่เบรกแล้วตายเลยยังไหลอยู่
หน้าเดินหน้าดิ
เว้ย เบรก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 นี่คือมันไหลเลยนะเนี่ยมันเขาไม่ได้ทำอะไรเลย ดูสิ ลอยเลยหลังลอยเลย
อันนี้ก็ถ้ามีคนช่วยดูลายร่องก็จะดีมากเลยครับ เพราะว่าพอล้อเราลงไปในร่องเนี่ยก็จะไหลลงตามร่องเลยครับผม
ต้องมีคนดูวินด้วยนะว่าวินหมดไหม
รอบนี้ก็ถึงคิวของเราที่จะต้องลงบ้างแล้วครับ ก็เราให้คันด้านหลังนะครับส่งเราลงไปเรื่อยๆส่งคือวิธีการเอาวินหน้าของคันหลังมาผูกกับกันชนเหล็กด้านท้ายของเรานะครับ แล้วก็ให้เราคอยแตะเบรกเอาโดยให้คันหลังค่อยๆหย่อนวินลงไปเรื่อยๆ เพราะว่าความชันของเนินนี่ชันมากครับ ไม่สามารถแบบปล่อยรถลงไปด้วยตัวเองได้ เพราะว่ามันเบรกไม่อยู่
ลงแล้วนะจ๊ะ
ระวังเอาไปเรื่อยๆไหลไปเรื่อยไหลไปขวามาขวามาขวามาโอเคโอเคค่อยๆไหลไป ไหลไป
มีคนดูไหมข้างล่าง
ค่อยๆปล่อยค่อยๆปล่อยไหลไปเลยไหลไปไหลไปไหลไปค่อยๆไปไหลไปไหลไปไหลไป
ถ้าอยากรู้ว่าดินตรงนี้มันลื่นแค่ไหนนะครับ ก็แนะนำให้ลองเดินลงไปแล้วลองพยายามเดินขึ้นมาด้วยเท้าเปล่ายังยากเลยครับ ส่วนถ้ายางรถนี่ยิ่งไม่ต้องพูดถึงเลย มันลื่นมาก ลื่นจนไม่สามารถขึ้นได้ง่ายๆ ต้องเอาเชือกผูกแล้วดึงตัวเองขึ้นมา
เดินหน้ามาเดินหน้ามาก่อนเดินหน้ามาเดินไม่ให้เดินหน้ามาหน่อยเดินหน้ามาเนี่ยเดินหน้ามาชนตรงนี้ตรงต้นไม้อะค่อยๆค่อยๆดึงสลิงยกสลิง
ก็จริงๆเราก็ออกกันมาหลายทริปนะครับ แต่ว่าทริปนี้บอกเลยว่าทั้งเหนื่อยและเครียดมากครับ เพราะว่า <laughs> หนึ่งละฝนตกแล้วก็ค่อนข้างยากมาก เพราะร่องมันลึกมากครับผม ตอนแรกที่เราดูในคลิปของคนอื่น เราคิดว่ามันไม่ยากเท่าไหร่ แต่พอมาเองเอาเรื่องเลยครับ
ไป
อันนี้เราให้เด็กๆลงไปรออยู่ข้างล่างนะครับ เพราะว่าการเอารถลงเนินค่อนข้างอันตราย อันนี้เด็กจะไม่ได้อยู่ในรถนะครับ จะมีแต่ผู้ใหญ่เท่านั้น
เอายังเอาไปค่อยๆไหลค่อยๆไหล พอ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  หมดเหรอ ปล่อยหน่อยได้นิดเดียวได้ป่ะ
จน กดดันหน่อยนะฮะ อันนี้น่าจะสุดแล้วผาตัด พี่เป้
ตรงนี้มันจะนั่นใช่ไหม อีกประมาณสัก5 เมตร
พอพ้นความชันลงมาแล้วก็ ไม่ค่อยมีอะไรน่ากลัวเท่าไหร่แล้วครับ เพราะว่าอันนี้ก็จะเป็นตามร่องแล้ว
แป๊บนึง ฉลองวันแม่ลูก
ไม่ปล่อยนิดนึง
บอกแล้วให้ลงไปอยู่กับลูก
ไม่ อีกสักประมาณสัก5 เมตรได้ป่ะ ตรงตูดเอาเมตรตรงตูดไว้ก่อน
นี่ขนาดไม่ค่อยชันมากแล้วนะปลายๆแล้วนะ <laughs> ก็ยังไหล เร็วแบบนี้เหมือนกันครับ ก็ ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยมาเลยเนี่ย
หลังลงก่อนแล้วหลังลงก่อนเมื่อไหร่ก็โอเค ลงก่อนครับเยี่ยม
อ๋อเบรกเบรกอ๋อ
อ๋อครับถูกไหม พ้นตรงนี้ได้นะน้อยแล้วตรงนี้ได้โอเค
นิดเดียว อ๋อ
กดเชือกก่อน
กูเสียว ไอ้สัส กูเสียว จับไว้หน่อยมันไม่เยอะแล้วไม่น่ากลัวแล้วแต่แค่ว่า
เอาไปเลยเม
ไปครับ ไม่มีอะไรพี่เบรกก่อนเบรกปล่อยนิดเดียวพอหยุดก็เบรกปล่อยนิดเดียวพอจะปล่อยเยอะนะครับเบรกปล่อยเบรกปล่อยช้า
พอลงมาด้านล่างเนี่ยจะเจอหินก้อนใหญ่อยู่ตรงซ้ายมือ หินก้อนนี้ยังคงอยู่ตลอดไปแน่นอนครับ ก็ ให้ระมัดระวังหน่อย เพราะว่ามันทั้งใหญ่และชันมากครับผม เดินทางกันต่อครับ ตรงนี้ก็จะเป็น จุดที่อันตรายอีกจุดหนึ่งครับผม เพราะว่ามันเป็น ร่องน้ำที่ลึกอยู่ฝั่งนี้ จะต้องใช้วินดึงหน้าดึงท้ายเพื่อให้เข้าลายครับ เพราะถ้าตกลายลึกนี่ก็ งานงอกเลยครับ ไม่ได้ขึ้นง่าย อันนี้ต้องใช้วิน2ตัวช่วยครับ ทั้งหน้าและหลังเลย รอบนี้มาถึงตรงนี้ก็เกิดปัญหาขึ้นอีกอย่างก็คือ สายลากครับเข้าไปพันกับล้อคันหน้าทำให้เบรกคันหน้าแตก ทีนี้เราต้องลงเนินชัน ก็ยิ่งยากไปกันใหญ่เลย ทีนี้เราต้องค่อยๆห้อยท้ายให้คันหน้าลงครับผม
ตรงไหนที่ตีที่ติมที่มันติดอะตรงไหนตรงไหนที่มันติด ตรงนู้นเหรอ
ไม่มีอ๋อไม่รู้ ขับไปเรื่อยขับไปเรื่อย ชิดขวาไปก่อนขวาไปขวาไป ไปตามร่องไปเลย
ขวาขวา
ตามร่องไปเลยตามร่องไปเลยเอาหน้าลงก่อนเอาหน้าลงก่อน เอาหน้าลงก่อน เดินหลังเดินเร่ง บันไดผ่านบันไดผ่านไปเลย
เอ้ยมาแล้ว
ไปเลยพี่คอยอะไรไปเลย
เอา
รอกดรอกด
ขึ้นคอไปเลย ไปไปไป ไป ไม่ต้องเข้าก่อซ้ายเลยก่อซ้ายก่อขึ้นอีกเดินหน้าตรงหักซ้ายไปซ้ายก่อนซ้ายก่อนหักซ้ายไป ซ้ายขึ้นไปเลยไปเลยขวาขวาขวา ซ้ายอยู่ เนี่ยขวาผมก็คืออะไรนะขวาขวาถอยมานิดนึงถอยมานิดนึง ถอยมานิดนึงขวาเนี่ยมันจะ ขวาพอขวา ถ้าอย่างเงี้ยมันจะลงห้องไม่ต้องหมดไม่ต้องหมดไม่ต้องหมด เอาแบบจะพุ่งขึ้นข้างบนอ่ะพุ่งข้างบนอ่ะไป เดิน
กดยัง
หมดแล้ว
ไปซ้ายไป
พูดเลยครับพูดเลย
ซ้ายไปซ้ายไป
พูดเลยเร่งเลยเร่งพูดเลย
ค่อยค่อยค่อยเลี้ยงค่อยเลี้ยงค่อยเลี้ยง ไปไป ขึ้นขวาหน่อย มือ
ตอนนี้ขาลงนะครับคันหน้าก็ เบรกแตกแล้วก็ ลงมา อีก
บ่ายโมงแล้วค่ะ
<laughs>
ใช่แม่ไปเล่นน้ำตกมาป้าไปด้วยเกาะไปได้ปะ สบายแล้วทาง ธรรมดา
เดี๋ยวมันกระแทกเปล่า
ไม่มีแล้วไปเลย ทุบไปเลย สบายไม่มีอะไรกระแทกแล้วป้า เบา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 ลื่นลื่นลื่นไปเลยค่ะไปเลยค่ะ พี่คะไม่ต้องมาแล้วนะถึงแล้ว พี่ผู้หญิงเขาจะเดินตามมาด้วย ไม่ต้องเดินมาแล้วถึงแล้ว ระวังลื่นนะคะ ป๊าป๊า ได้ไหม
มัน
ไป
ออกลาย
ไปเลยไปเลยไปเลย โอ้ ปึ๊บโอเค
ติด
โอเคไปเลยไปเลย
ไม่เอาแม่งแบบทำได้
โอ้เขาเล่นใส่น้ำกันแล้วเจ้านายเขาอาบน้ำกันตรงนี้แล้ว
เอาจับกิ่งไม้ขึ้น
โอเค ไม่โดนเขาไปเลย
ไม่โดนเลยล่ะ
โดนที่ไหนล่ะ ไปเลย เอ้เราให้ทำไมนานจังอะทำไมมันลื่นเหรอ
ใช่มันก็มี
ต้องมีช่วยวินใช่ไหม
ไม่วินก็คว่ำ
ไปเล่นน้ำกันมาเด็กๆ
ไปเลยลงกันไปให้หมด
มาเลย ไปเล่นน้ำเร็ว เอาชุดก่อนเลยอันดับแรก
ก็ณเวลานี้นะครับเวลาเดิมเลย สองทุ่มครึ่ง ตรงนี้มีสัญญาณ 4G ก็ ยังออกจากผาตัดไม่ได้เพราะว่าคันข้างหน้า <coughs> คันหน้าสุดเนี่ย วินฟู่คันที่สองวินเสีย เบรกแตก แล้วก็ อะไรอีกวะ <laughs> คันที่สองวินเสียเบรกแตกเพลาขาด <laughs> ของเรา ยังไม่เป็นอะไรมากนี่ครับล่าสุดแม่บ้านคุณทำกับข้าวกลางป่าหุงข้าวอ่ะตัว <laughs> หุงข้าวทำกับข้าวนะครับส่วนที่เหลือก็ นั่งโจ้เหล้ากันแล้วตอนนี้เราอยู่ แม่ผมคิดว่าเช้าน่าจะออกได้ น่าจะประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งแล้วน่าจะออกได้อยู่มั้งโดยประมาณ ลุ้นกันต่อไป ล่าสุดข้างหลังครับ นั่งโจ้เหล้ากันแล้วกลางป่า <laughs> เดี๋ยวรอคันหน้าอย่างน้อยท้องต้องอิ่มก่อน ข้างหน้าสตาร์ทแล้วโอเคไปต่อ ออกมาตอน 5 ทุ่มเป๊ะ ชุดแรกออกมาได้ตอน5 ทุ่ม
3 คัน
3 คันเหลืออีก6 คัน ก็น่าจะประมาณเที่ยงคืนอ่ะ เที่ยงคืนตี 1อ่ะเพราะว่า6 คันหลัง ลงไปรอข้างล่าง
ไปหาที่พักหรอดิกรอเลย
อันนี้ก็รีวิวนะครับ ตอนนี้เช้าแล้ว เมื่อคืนเราออกจากผาตัดมาได้5 ทุ่มเป๊ะเลย ก็นี่คือสภาพรถครับผม คือ หนักอะ <laughs> เดี๋ยวเราต้องไปล้างรถ แล้วก็ หม้อน้ำที่ตรงคอตรงนี้ขาดนะครับ ก็เอาอันนี้อุดน้ำที่ออกจากเทอร์โบมาก่อน มันก็จะโบน้ำทิ้งตรงนี้ตลอด แต่ก็ ทำให้วิ่งได้ไกลขึ้นกว่าเดิม จากที่แบบว่า ไม่ได้เลย ก็ช่วยได้บ้าง นี่ก็สภาพครับผมโดยรอบ นี่ก็ กันชนก็ ช่วยได้เยอะมาก กันชนเหล็กนี่คือ MVP เลย ทริปเนี้ยถ้าไม่มีกันชนเหล็ก ถ้าไม่มีวินนะ ออกไม่ได้ ผมบอกเลย เพราะว่าพี่ที่เข้าไปก็ทิ้งกันชนเลยก็ <laughs> ส่วนหนึ่งเนี่ย ยี่ห้อนี้ ให้ number one ไปเลยครับ ADM คือสุดยอดมาก เดี๋ยวจะไปติดตั้งข้างหลังด้วยซ้ำ นี่ที่ชน ตำแหน่งเปลี่ยนแต่แบบไม่เป็นไร ชนแบบว่าชนเหมือนแบบ ชนกระแทกแบบรถชนเลยนะ คือวินแบบ วินกับกันชน MVP ทริปนี้ ช่วงล่างครับผม ปีกนกขึ้นผาตัดมาแล้วครับ แต่เดี๋ยวเราจะต้องไป ล้างทำความสะอาดมันก่อน แล้วก็ เดี๋ยวไปทำหม้อน้ำแล้วก็กลับกทม ทำแบบชั่วคราวไปก่อนหม้อน้ำ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ทึ่งมากก็คือ บันไดข้างครับ <laughs> โดนตลอดทาง แต่แม่งโคตรแข็งอ่ะ โดนกระแทกหินแบบว่า พี่คนที่เขาบอกไลน์นึกว่าแบบ จะต้องยอมเสียบันไดข้าง แต่ไม่เป็นไรเลย แข็งมาก อันนี้บันไดข้างเดิมนะ ใครใช้อยู่ <laughs> ไม่ต้องเปลี่ยนครับ โคตรโคตรดี โคตรทนทั้งสองข้าง นี่ข้างหลังก็ ประมาณนี้ ดูข้างในกันครับ ข้างในน่าจะหนักแค่ คนขับครับ <laughs> เมียด่ายังมาอยู่จริงๆ ภาพเนี่ยครับเละ วินนี่เป็นอาวุธคู่ใจเลย ต้องวางไว้ข้างกายตลอด เพราะใช้ตลอดทาง ถ้าใครที่จะคิดจะมา ผ่าตัดช่วงหน้าฝนก็ เหนื่อยหน่อยนะครับ บอกเลยเตรียมอาหารไว้เลย เผื่อว่า ออกไม่ได้คืนเดียวไม่พอแน่ อันนี้ ช่วยกันหลายคนหลายคันมาก <laughs> จนออกมาได้ ครับ ประมาณนี้ นี่เดี๋ยวเอาของลงก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปล้างรถ เสียดายรอบนี้เอาเครื่องมือช่างมาน้อย จริงๆถ้าเอามาเยอะ ได้ใช้ทุกอัน โอเค
ใครที่รับชมมาถึงตรงนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ